ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นผลงานการทำงานของชุดพญานาคราชแหมชุดนี้แล้วคุ้นหูกันดีแล้วนะเป็นชุดของกระทรวงเกษตรนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าวันนี้ไปตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์อยู่ที่แหลมฉบังปรากฏว่าเปิดตู้ออกมาผงะเลยครับเจอหมูเถื่อนจริงๆครับ
จากประเทศอะไรครับ บราซิล บ้านเขาไม่กินถูกต้องไหม อะไรที่เขาไม่กินแต่ส่งบ้านเราเราชอบ มาถึงลักลอบกันเข้ามาขายดิบขายดีนะครับ อันนี้หมูสามชั้นนะครับ ถามว่านี่คือหมูเถื่อนไหม หมูเถื่อนครับ
ลงพื้นที่เองเลยครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรไปกับเจ้าหน้าที่ชุดพญานาคราชนะครับไปตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ยี่สิบห้าตู้อยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังก็เป็นการสุ่มตรวจห้าตู้นะครับตู้ที่หนึ่งเนื้อหมูเน่าแล้วครับถูกทิ้งไว้นานประมาณหนึ่งปีเปิดมาเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่คือแบบมันมีกลิ่นคละคลุ้งไปแล้วอะตู้ที่สองเป็นหอมแดงและต้นหอมแต่เปิดมามันมีหนอนนะครับถูกทิ้งไว้น่าจะประมาณสักเกินสี่สิบห้าวันตู้ที่สามต้องสงสัยเพราะทิ้งไว้นานหนึ่งปีเหมือนกันเบื้องต้นพบว่ามีการสำแดงเป็นปลาจวดปลาจวดคือปลาอะไรเป็นปลาทะเลพื้นบ้านทั่วไปนี่แหละครับกำลังทำความเย็นอยู่แต่พอเปิดออกมาเนี่ยสำแดงเป็นปลาจวดเปิดออกมาเอ้าเป็นปลาทูน่าครับแสดงว่าสำแดงเท็จตู้ที่สี่สำแดงเป็นหมูสามชั้นถูกทิ้งมาหนึ่งปีเจ้าหน้าที่แจ้งความเอาไว้แล้วนะครับเปิดออกมาคุณผู้ชมจากหมูสามชั้นหลักฐานชัดเจนเป็นหมูเถื่อนครับจากประเทศบราซิลจึงทำการอายัดตรวจสอบตู้ดังกล่าวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งตู้ที่ห้าสำแดงเป็นพริกแห้งเปิดออกมาเป็นพริกแห้งไหมเปิดออกมาพริกแห้งจริงๆแต่ มันผิดกฎหมายเพราะว่ามันนำเข้าจากอินเดีย ไม่ได้มีเขาเรียกว่า สนธิสัญญาร่วมกันที่จะมีการตรวจสอบ อินเดียไม่ได้นะครับหลังจากตรวจสอบแล้วร้อยเอกธรรมนัสก็สรุปให้ฟังว่ามีการตรวจสอบสุ่มแค่ห้าตู้ก่อนนะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับจะมอบหมายให้อธิบดีทั้งสามกรมคือกรมวิชาการเกษตรกรมประมงกรมปศุสัตว์ไปดำเนินการต่อจะเปิดครบยี่สิบห้าตู้และทำรายงานให้ชัดเจนท่านบอกนะครับว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนให้หมดไปจากประเทศไทยครับ
เราทำขนาดนี้ถ้ายังจะรับรอบอยู่ก็ไม่รู้จะว่าไง <laughs> นะครับ
ครั้งต่อไปพญานาคราชนี่จะบุกอะไรอีกบ้างครับ
โอเค อันนี้อันนี้ตอนนี้ก็ปัญหาเรื่องข้าวข้าวข้าวนะข้าวเปลือกข้าวสารแล้วก็ยางพารา นะครับ ที่นำเข้ามา ทำให้พืชผลทางการเกษตรตกต่ำหมดตอนนี้ครับ ต้องแก้กัน ครับ
และจากการลงพื้นที่ทุกครั้งอะค่ะได้เสียงสะท้อนจากประชาชนแล้วเดี๋ยวจะมีมายื่นหนังสือ
คือสิ่งเหล่านี้ประชาชนเขากลับกลายกลับมองว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังนะครับ แล้วเขาก็มีความหวังว่าจะสามารถปราบปราม นะครับสิ่งเหล่านี้ได้เขาจะได้ลืมตาอ้าปากไม่ใช่นำเข้าทุกอย่างนะครับ
อื